สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวมัชชิมาฟุรดานะคะ ชื่อเล่นชื่อไอซ์ค่ะ อายุ 30 ปี ตอนนี้อยู่สาขาลาดพร้าว12 ภาคนครบาล1เขต162 ค่ะ ตอนนี้ปัจจุบันตำแหน่ง ซุปเปอร์การเงินค่ะ หนูก็ทำที่นี่มา 3 ปีกว่าแล้ว ตั้งแต่เรียนจบมาก็ทำงานที่ HR อยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่งนะคะ ที่แถวฉะเชิงเทรา แล้วก็มันทำไม่ได้เพราะมันมีแรงกดดันมาก ตอนนั้นก็เหมือนยังเพิ่งจบใหม่ยังเด็กอยู่ ก็เลยได้ออกมาจากงานที่นั่น แล้วก็มาขายพวกเสื้อผ้าออนไลน์อะค่ะ ส่งไปรษณีย์ ก็มาส่งที่ตลาดสุวินทวงศ์ คราวนี้ก็ได้มาเจอป้ายรับสมัครพนักงานหน้าสาขาสุวินทวงศ์ ก็เลยลองเข้าไปสมัครดูละค่ะ แล้วเขตแล้วเขาก็นัดสัมภาษณ์หนู พอสัมภาษณ์เขาก็ถามว่าที่เนี่ยคือบริษัทอะไรรู้ไหม หนูก็บอกว่าเงินติดล้อ เพราะว่ามันติดหูมากจากในทีวี แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ เขาก็อธิบายให้ฟังว่ามันเป็นยังไงบริษัทนี้ค่ะ พอได้ทำงานแล้วก็รู้สึกดีมาก เพราะเพื่อนร่วมงานค่ะที่สอนงานเป็นผู้จัดการ เขาสอนงานแบบละเอียดดี แล้วตอนนั้นหัวหน้าก็คือดีดีมากจริงๆค่ะ หนูก็รู้สึกประทับใจ ก็ทำงานมาได้นานค่ะทำไปทำมาก็ได้เลื่อนขั้นจากการเงินนะคะ ไม่นานค่ะ ประมาณไม่ถึงปีก็ได้เลื่อนขั้นเป็นซูเปอร์การเงิน เงินเดือนมันก็เพิ่มขึ้นอีก
รู้สึกยังไง
ค่ะ ตอนนั้นรู้สึกดีดีมาก ตอนแรกอะไม่ได้อยากแยกจากเพื่อนที่เป็นผู้จัดการเลย เพราะว่าอยู่ด้วยกันมานาน แต่พอได้เริ่มทุกคนมันต้องแบบก้าวหน้า ก็เลยอ่ะเข้ามาทำงานอยู่ที่อีกสาขาหนึ่งก็ทำงานคนเดียวค่ะ ก็เริ่มเริ่มเก่งขึ้น แล้วสักพักหนึ่งหนูอยู่ที่นั่นมาอยู่คนเดียวก็เลยขอย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพอยู่กับครอบครัว งานที่ศรีสวัสดิ์นะคะ มันเป็นงานหลายหน้าก็จริง แต่ว่าจริง ๆ แล้วมันไม่ได้ยากเลย ถ้าเราอ่านคำสั่ง มันก็ง่ายนะคะ แล้วก็จะมีเพื่อนร่วมงานที่ดี หัวหน้าก็ปรึกษาได้ค่ะ เขาไม่ได้แบ่งแยกว่าฉันเป็นหัวหน้านะ เธอจะต้องคุยอะไรกับฉันไม่ได้ แต่ว่าหัวหน้าที่นี่คือคุยได้ทุกเรื่อง หนูว่าเพื่อนร่วมงานที่นี่ดีนะคะ ตั้งแต่ที่ทำงานมาที่แรกเมื่อเทียบกับที่นี่ก็ถือว่าโอเค เพราะว่าเวลาหนูไม่เข้าใจอะไรอะโทรไปถามไม่ว่าจะสาขาไหนอะเขาก็หาคำตอบแล้วก็ ไม่เคยว่าหรือว่าเออเธอไม่รู้นะอะไรอย่างนี้เขาก็คอยให้คำตอบแล้วหัวหน้าค่ะเวลาโทรไปปรึกษาเขาเขาช่วยได้ทุกเรื่องจริง ๆ ขนาดที่ว่าหนูอะย้ายมาแล้วหนูไม่มีที่อยู่อะเขายังให้อยู่ที่สาขาได้เลย คือสามารถนอนที่สาขาได้ค่ะ เขาไม่แบ่งชนชั้นว่าเขาเป็นหัวหน้าใหญ่กว่าหนูหรืออะไรเขาก็อยู่กันแบบพี่น้องอยู่ที่นี่อยู่แบบพี่น้องจริงๆ
เรามองว่ามันเป็นสวัสดิการที่ดีไหมอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะที่นี่สวัสดิการดีนะคะ มีที่พักให้สำหรับคนแบบอยาก save ตัวเอง ไม่อยากเสียค่าห้องก็อยู่ได้อยู่ฟรีได้เลยค่ะ สามารถทำงานแล้วก็ขึ้นไปพักข้างบนได้ แล้วก็สวัสดิการที่นี่ก็ยังมีโบนัสกับค่าคอม ค่าคอมจะได้มากได้น้อยอยู่ที่ผลงานของเรา ถ้าเราขยันทำตลาด ขยันหาลูกค้าเข้าสาขาก็สามารถมีค่าคอมเยอะได้เหมือนกันค่ะ หนูก็อยากขอบคุณที่ศรีสวัสดิ์นะคะ เพราะว่าที่ประทับใจตอนนี้เลยคือได้มีงานทำโดยที่เขาไม่คัดพนักงานออก เพราะว่ามันสถานการณ์โควิด บริษัทอื่นเขาคัดคนออกหมด แต่ที่นี่เขาไม่คัดคนออกและไม่ลดเงินเดือนพนักงานเลย ยังได้เงินเดือนและค่าคอมเท่าเดิม อันนี้หนูก็แบบปลื้มใจปลื้มใจจริงๆ